อ๋อยใส่มาอ๋อยไอ้อ๋อยที่ดูได้ฮะ อ๋อโอเคโอเค จะมาแรงหน่อย น้องแนนน้องแนนไหวไหม อาม่าบันบาน่าอาม่าบันบานอาม่า เชี่ยอาม่าเชี่ยอาม่า ตากระชื่อกีตองอาม่า กีตองมีทุกอาม่า กีตองมีทุกอาม่า เนี่ยตากระ สวยเอาสวยเอาตีตองอาม่า จะมาแรงมาก อาม่าอาม่ามาชอบปกติเทียนตรงเซนโมมาแรงเสมอค่ะมาแรง พี่เคยเห็นแล้วนะคะ
ปิดพัดลมดิ
องค์นี้ ป้านนี้ไม่พี่
ก็มาปิดพัดลมให้หน่อย
ไม่รู้ว่าจะเป็นอบินตามาไหมนะคะเพราะว่าบานแรงมาก น่าจะเป็นมาเจ้าหน้าดำมันไม่รู้พี่ไม่แน่ใจนะพี่เดานะพี่เดา
ไฮยา
เร็ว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 
ไอ้ยา
อากองโรเชียขัดใจนะคะกองโรเชียขัดใจนะคะ ขัดใจแล้ว แชร์หน่อยแชร์หน่อยขอบคุณ50ท่านค่ะแต่ไม่กระเตื้องเลยต้องการ100ท่านค่ะต้องการ100ท่าน ใครแชร์ให้คนละ10แชร์ถูกหวย3ตัวตรงงวดนี้ใครไม่แชร์ให้เฉียดตลอดชีวิตอ่ะ แช่งเลย
จุดธูป
ขอ50ท่าน
จุดธูป
ไอ้ขอ100ท่าน 50ท่านนี้ 50ท่าน
จุดธูปขอปู่ ขอพระแม่
อ๋อ
ขอเจ้าที่ จุดธูป9 ดอก
อ๋อมีเก้าอี้อีกไหม
ขอพ่อปู่
เอาเป็นเก้าอี้เหล็กได้เลย
ถอยไหมกิ๊ก
จุดธูป9 ดอก ธูป
เอาทูบ
ดีขึ้นแล้วนะ
เอาทูบดำมาเลยแล้วกัน
เอาทั่วไปค่อยๆค่อยๆยังไม่มานานแล้วไงไม่ใช่อะไรหรอก ต้องใส่มาก ขอ100คนค่ะตอนนี้51แล้วนะคะ52แล้วค่ะ ช่วยแชร์ให้หน่อยคนละ10แชร์ ใครอยากถูกหวย3ตัวตรงนี่คือคำพูดสัจจะของพี่สัจจะวาจาของพี่ใครถูกหวยใครแชร์ให้10แชร์จะถูกหวย3ตัวตรงไม่งั้นจะไม่ถูกตลอดชีวิต นะคะอาม่าเรียนส่งเต็งโม่ไม่มานานแล้วนะคะวันนี้เราได้ชมบารมีกันช่วยแชร์ให้หน่อย ช่วยแชร์ แกบอกมากเพราะแกไม่มานานไงเธอเข้าใจไหม พอไม่มานานอ่ะร่างก็จะประมาณนี้แหละร่างก็จะนวดร่างเยอะแยะไปหมดนะคะ
เอ๊ะ บัวเจ้าเตะเจ้าจุ้ย
เอาตายมีแม่น้ำ
ไม่เครื่องละจะล้างหน้าตั๋ว จะล้างหน้าตั๋ว จะทำความสะอาด
อ๋อทำความสะอาดหน้าตัวมา
พับกิม พับกิมพับกิมให้แกล้างด้วยไฟเลย
ฮะ พักกินให้แกล้างตัวเหรอแกจะล้างตัวแสดงว่าเอาน้ำให้แกตัว
เอาน้ำกับไฟนะน้ำใส่ถ้วยนะ
น้ำใส่ถ้วยไหมแก